ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า จะเห็นว่าการทำงานวิเคราะห์และแนะนำให้ลูกศิษย์ทำฮวงจุ้ยทุกบ้านนั้น จะคำนึงถึงชัยภูมิ โครงสร้าง ดวงชะตา และความสำเร็จสูงสุดของลูกศิษย์เมื่อลงมือทำฮวงจุ้ยแล้ว
Have a nice day. Are you okay?
โอเคกูเดเด้ ห้องนี้มันเต็มไม่ได้ห้อง คอมเพรสเซอร์แอร์ โครงคอมเพรสเซอร์แอร์มันบังประตู ถ้าเอาเต็ม คือขยับเขาตัดแล้วอะไรแล้วมันก็ยังบังอยู่
ค่ะ
ซึ่งพอมันบังปั๊บมันทำลายพลังเลย อาจารย์ก็เลยเสนอวิธีว่า <coughs> ตัดฝั่งเสือเอาทางด้านฝั่งมังกร มันก็เหลือเป็นแค่2ห้อง แต่มันก็ใช้3ห้องนั่นแหละแต่เพียงว่าห้องที่เราใช้เต็มๆมันก็คือ2ฝั่งทางซ้ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ห้องกลางกับ ห้องไอทีมีห้องน้ำพาโนรามาเนี่ย ไม่งั้นมันทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วมันก็ เนี่ยยังติดปัญหาอย่างข้างหลังเนี่ยพวกเครื่องครัวอะไรต่างๆมันก็ต้องตัดอีก เพราะไม่งั้น ประตูเนี่ยอยู่ลองหันไป
ค่ะ
กรอบประตูสวรรค์เห็นไหมมันอยู่ตรงอยู่ข้างเตาข้างไมโครเวฟอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นน่ะ กรอบตรงนั้นน่ะประมาณนั้น
ค่ะ
ซึ่ง เนี่ยหลายหลายห้องแล้วที่เขาขอเพราะมันเข้ามามันเจอครัว
อืม
พลังมันเข้ามามันเจอครัวมันก็หมดอีก คือณ เมื่อก่อน ยุค8เนี่ยมันทำได้เพราะว่าพลังมันเต็มร้อยแต่ตอนเนี้ยเราเท่ากับมาเริ่มสตาร์ทในยุค9แต่ว่าอาศัยบ้าน8เป็นทางเข้าของพลัง แต่ว่าในยุคเนี้ย พลัง8เนี่ยมันหดหายลงไป เหลือเท่าๆกับยุค9ก็คือประมาณ หักจาก 100% เนี่ยเหลือแค่ 20% ตั้งแต่ตุลาที่ เข้าสู่ยุค9แล้วประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ เจ้าบ้านที่จะมาอยู่
เป็นม้า8จาก5หรือในณปัจจุบันเนี่ย หลักๆ ซึ่ง มันชงกับยุคม้ากับม้าม้ากับม้าเนี่ยมันจะไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปตลอด20ปี เพราะว่ามันชงเจ้ายุค แล้วเลขก็เปลี่ยนจาก85เนี่ยเป็น5 พูดถึงหมายถึงเสาหลักหรือ original ที่เกิด ตอนเนี้ยมันเป็น95ซึ่ง95เนี่ย มันเป็นตัวที่แบบ อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ในทางที่มันไม่ดี เพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้ต้องเข้ม ต้องพยายามเข้มให้มาก แล้วเมื่อก่อน ตอนที่เกิดพอเกิดปั๊บเนี่ยฐานะของครอบครัวมันเริ่มขึ้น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  เพราะว่า พ่อเป็น7นะแม่เป็น8เป็น9นี่เป็น8มันเป็น7 8 9ในตอน
ตอนที่เกิด
เวลานั้นแล้วมาตอนเนี้ย มัน separate เขาก็มาอยู่แยกของเขา เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวกลางที่เชื่อมเนี่ยมันก็หายไป มันก็กลายเป็นแม่กับสามีเนี่ยกลายเป็น7 9 original เนี่ย คือความเปลี่ยนแปลงที่ คนทั่วไปเขาไม่รู้เนี่ย น่าจะ ว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆก็ขายไม่ได้ ทำไมมันแย่เพราะว่าตัวเรามันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ปรับอะไรตาม ทุกๆ20 ปีเลย จากที่ถ้าเคยดีแล้วโชคดีอย่างช่วงยุค6ยุค7ยุค8มันเป็นพวกเดียวกันหมด มันก็เลย6 7 8
อืม
โดยภาพรวม คนกลุ่มเนี้ย มันจะดีกว่าคน กลุ่มอื่นแต่พอเข้าสู่ยุค9ปั๊บคนกลุ่มเนี้ย มันจะ drop
อืม
มันเป็นไปตามเวลา เหมือนอย่างเวลาเนี้ยอเมริกาเคยรุ่งเรืองตั้งแต่ปี50ตั้งแต่ยุค50มาเรื่อยๆเรื่อยๆหลังสงครามแต่พอมาตอนนี้อุตลุดเลย ใช่ไหมถ้า ข้างในเขาเนี่ย เมื่อ นี้ กลายเป็นแบบเหมือนอะไรที่มัน แย่สภาพมันแย่มาก มันเปลี่ยนไปหมดไง แล้วที่ไอ้ที่รุ่งเรืองดันมามันก็จะย้ายตามเวลาใช่ไหมพอยุค9เป็นตะวันออก ตะวันออกกลาง โดยเฉพาะอย่างจีนหรือแม้แต่ไทยเองก็เหมือนกัน ถ้าเทียบกันไปเนี่ย มันก็ฟื้นตัวแข็งแรงกว่าทาง ตัว เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นวิถีตามปกติซึ่งถ้าเราเข้าใจ วางแผนได้ถูก แต่ทีนี้เนี่ยเรามาเน้นที่ห้องเนี้ยมี2แซกี ดูแล้ว มันแค่ นี่เนี่ย ถ้าจะ ยังเป็นห้องสภาพนี้เนี่ยมันเหมือนเข้ามาแล้วมันเจอเตากระตกส้วม
อืม
มันก็จะ drop ลงไป <coughs> ซึ่ง มันบังคับเตียงไม่ค่อยได้ มันก็จะเป็นอย่างนั้น ซึ่งตอนนี้ ต้องบอกเลยนะถ้าไม่เข้มงวดกับมันเนี่ย เจอ20 ปี ทีนี้อยู่ที่ จะเอายังไงเท่านั้น เห็นบอกอยากให้ได้ห้องนี้เต็มสามห้องเลย มันก็3 ห้องเหมือนเดิมมาแหละเป็นแต่เพียงว่าไอ้ห้องที่เป็นหลักๆมันจะมีอยู่2 ห้องส่วนอีกห้องนึง ไปเป็นอะไรก็ได้ที่ ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับ การทำบ้านดาวเหินหรือบ้านฮวงจุ้ย
ค่ะ
บ้านฮวงจุ้ยมันก็มี เตียงโต๊ะอาหาร นะแล้วก็ถ้าจำเป็น ก็โต๊ะทำงาน นอกนั้นของอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่งห้องนู้นเนี่ยจะเป็นห้องแบบสันทนาการก็ได้เป็นห้อง ดูหนังฟังเพลง หรือว่า เอาเสื้อผ้าไปเก็บ อะไรก็ไปอยู่ทางนู้นได้แล้วแต่เราจัดแต่หลักๆเนี่ย2 ห้องเนี่ยก็คือห้องที่ใช้นอน แต่ว่ามันลำบากตรงเนี้ยพอเข้ามาปั๊บก็ประจันกับ
ครัว
เป็นครัว
เป็นห่วงว่ากลัวลูกเขยจะใช้ห้องนู้น แล้วลูกเขยจะไม่ได้รับพลังฮวงจุ้ย
มันไม่ได้รับอยู่แล้ว
ก็เลยจะต้องให้ลูกเขยกลับเข้ามานอนกับน้อง
มันไม่ได้รับอยู่แล้วแหละ เขาเป็น
คือต้องใช้ชีวิต
กระต่าย
กระต่าย
กระต่ายสี่
ก็จะสี่
ก็เลยกลายเป็นต้องกลับมาใช้ชีวิต
จริงๆ
ด้วยกัน
จริงๆ <coughs> เวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันดีๆไม่ดีบทปนกัน <laughs> เขาเป็นคนที่ ไม่โอเค ใน แม้กระทั่งในเวลา8แล้วก็จะไม่โอเคในกระทั่งในเวลา9เนี่ยเขาก็จะ
ครับ
ในสภาพนี้แหละ
48ก็เป็นมรณะ
ทรงๆไปเรื่อยๆของเขา
ใช่
อยู่ได้
ชิลๆ
ได้ชิว
สบายๆ
ไม่พีค
ไม่
มีความสุขไปวันๆ
แล้วเขาก็ไม่ได้หนีด้วย
อืม
เพราะ48ก็เป็นมรณะยุค8 49ก็ไม่โอเคแล้วคู่หญิงหญิง
ก็เลยแบบเป็นห่วงเขาไงอยากให้เขาอยู่บ้านฮวงจุ้ยด้วย
เราจะเห็นเนี่ยของแต่ละคนแต่ละคน แต่ว่ามันอยู่ที่ ยอมรับไหมเข้าใจไหมถ้าคนเรียนมาเนี่ยแล้วตามมาเรื่อยๆมันจะเข้าใจเพราะว่าอาจารย์จะพูดเป็นระยะระยะว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นจะเกิดนะระวังนะแล้วคนก็จะเจอกับเรื่องพวกนี้ของตัวเองด้วยแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ขยับหาห้องมุมใหม่ไหม หรือว่าเอาตามที่ว่านี่เราประเดี๋ยวใช้วิธี ตัดส่วนครัวนี้ ให้อยู่หลังม่าน ทีมงานกระจกมันต้อง แปะสติ๊กเกอร์หมดเลยอ่ะ เพราะเนี่ยเงาประตูมันมาอยู่ที่ด้าน
ใช่
ทีนี้ <coughs> ทีนี้อะคำถามก็คือถ้าสมมติว่าอยู่ที่เดิมอาจจะดีกว่าถูกไหมคะ
ที่เดิมมันเห็นน้ำชัดกว่า
ที่เคยทำไว้ไง
ใช่ที่
บ้านบัว
ใช่
แม่น้ำดีกว่า
แล้วเราไป
ตอนนั้นบ้านบัว
ตอนนั้นมันเราตัดใช้พื้นที่ส่วนกลาง
ใช่ เขาใช้20 ตาราง
แต่อันนี้สำคัญว่าท่านอาจารย์จะให้แบบเปิดพื้นที่เพิ่มไหม
อืม
เพราะห้องเดิมเนี่ยมันเป็นสามตอนเหมือนกันแล้วจะให้ใช้ตรงกลาง แล้วจะเราเปิดพื้นที่กว้างขึ้น
อืมได้ไหมคะอาจารย์พอถ้าเกิดว่าสมมุติว่าทำแซกีมาแล้ว
โอเคไหม จะได้ห้องขยาย
ทีนี้ห้องเดิมนั้นน่ะ
อืม
เราขยายสองข้างแล้วยอมให้ห้องน้ำอยู่ในพื้นที่หมดแล้วแก้ห้องน้ำเต็มที่เอา
ประตูใช่ตำแหน่งนั้นเนี่ย
ประตูก็ไม่น่าจะขยับเนาะเพราะพูดถึงอะ
ประเด็นสำคัญก็คือ ประตูเนี่ยมัน
ขยับไหมใช่ไหมคะ
ขยับอยู่แล้ว
แล้วก็
ขยับเยอะป่ะที่ว่าขยับเยอะเท่าไหร่
ปัญหาที่ตั้งของครัวมันตัดหรือเปล่า
เพราะว่าเราใช้ center กลาง ตรงนี้ SW1
มันต้อง
ทีนี้พอมันขยับมาปุ๊บมันก็ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาเล็กน้อยรู้
นั้นน่ะ เบื้องต้นก็ต้องเอาแปลนเอาแปลน
เอาเป็นเดิมมาดูอีกทีหนึ่ง
อืม ว่าถ้าขยายแล้วอ่ะไทจีกับความแกว่งมันขนาดไหนขนาดไหน
อืมไม่แต่เหตุผลอะไรถึงต้องขยายอ่ะ
คือหมายความว่าถ้า
เราต้องการให้แฟนใช้พื้นที่ด้วยไง
ให้มีพื้นที่ใช้มากขึ้น
ก็คืออย่างนี้ค่ะหนึ่งให้มีพื้นที่ใช้มากขึ้น
อืม
สองก็คือถ้าคราวนี้เรามีพลังแซกีอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราเปิดเต็มอ่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่าทุกคนก็อยู่ในพื้นที่อันนี้หมด
ใช่
อื
ทุกคนอยู่หมด
ม
พื้นที่ที่จะใช้งานอ่ะมันก็มากขึ้นอยู่แล้วเพียงแต่เราต้องแก้ห้องน้ำให้เต็มที่แค่นั้นเอง
อืม
กระต่าย
อืม
เพราะว่าทั้ง
สี่ก็จะได้เข้ามาอยู่บ้านฮวงจุ้ยด้วย
ใช่
แล้วก็ตีเจอ
แล้ว
ก็คือ
น้ำ
เท่ากับว่าทั้งห้องก็เป็นฮวงจุ้ยหมดใช่ไหมแล้วเราก็ขยายพื้นที่จัดการฮวงจุ้ยครอบคลุมหมดเลย
อืม อืม
เพราะทุกคนก็จะได้รับผล
มันอาจจะแบบถ้าเราอยากได้ดีกว่านี้เราอยากได้ดีกว่านี้โดยอยู่ที่เก่า มันก็จะต้องเช็คดูว่าตำแหน่งที่นอนเนี่ยมันดีในยุค8แต่พอยุค9แล้วเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไหม
อืม
แต่บังเอิญว่าที่นี่มันเปิดประตูแล้วพลังมันไม่ได้
แม่น้ำดีกว่าสรุป
ใช่
อืม
ตรงนั้นนะมันชัดกว่า
เอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะห้องนี้ก็อย่าเสียเวลาทำเลยดีกว่านะเพราะว่ามันจะบีบหลายอย่าง
แต่ให้ โอเค
คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรากลับไปดูที่นั่นใหม่ดีกว่าแล้วเราก็ขยายพื้นที่ออก
อืม ค่ะ
อืม
ใช้พื้นที่เต็ม
ค่ะ
อืม
แล้วก็แก้อัปมงคลทุกอย่างเอา
อืม
ค่ะ
แล้วก็จัดทุกคนให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีในยุคเก้าของแต่ละคนเพราะพื้นที่จะพอ
อืม คือเอาที่เดิมนะแต่อัปเกรดให้มัน
ใช่ ใหญ่ไปเลยใช่
อัปเดตให้มันเป็นยุคเก้าโอ
ถูกต้อง
เค
แล้วก็ต้องไปเน้นที่จุดที่นอนหรือต้องดู
อืม
ว่ามันจะเอายังไง
อาจจะต้องเปลี่ยนอืม
ก็สรุปว่าให้กลับไป ปรับที่
ตรวจ ที่
อยู่ปัจจุบันก่อนนะครับ
ค่ะ
ใช่
ครับแล้วเราไปดูว่าเราใช้พื้นที่ได้มากแค่ไหนก่อน
เราแตะต้องได้เยอะกว่า
แล้วที่นั่นก็เป็นห้องที่เราซื้อเราเป็นเจ้าของอยู่แล้วเราปรับยังไงก็ได้ครับ
ใช่
ครับ
เอาตามนั้น
ครับโอเคครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
ไม่วุ่นวายด้วยแล้วก็ดีกว่าด้วย
แล้วเราก็ปรับของเราเองได้หมดจะกั้นจะรื้อจะเอาห้องน้ำออกเนี่ยมันก็ง่ายกว่า
ใช่
คือ <coughs> ต้องเข้าใจอาจารย์ไม่ได้วิเคราะห์เฉพาะบ้าน อาจารย์วิเคราะห์คนที่จะไปอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ให้มันบ้านก็ให้ได้ดีที่สุดคนก็ให้ได้ดีที่สุด
อยู่ได้นาน
ค่ะ ค่ะ
มันถึงจะพีค
ๆโอเคท่านอาจารย์
ต้องเข้าใจการนี้เวลามันเปลี่ยน
ค่ะ
โอเคครับ
นะ
ค่ะ
อ่ะลาท่านอาจารย์กันมาทีมงานมาลาท่านอาจารย์ไอเยอะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์มา
ค่ะอาจารย์อาจารย์ขอบคุณมาก
take care ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
กินยาแก้หยุดไอ
ป๋ามาเร็ว
ก็ ขอให้ สมหวังสมหวังแล้วเดี๋ยวทำให้
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อยากช่วย
ครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ